โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จัดไอดีโหดๆนะมาขายให้นะครับ ก็เป็นไอรินนะครับ บวกกับจี้เรดมอนเตอร์นะ ก็หลายคนคงรู้ดีนะครับว่าตัวนี้มัน จบใน turn เดียวได้นะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 2,190 บาทนะครับ เป็นไอดีระบบ Android มีเพชรให้ 2,200 เพชรนะครับผม การ์ดก็ไอรินนะครับ สวยมากเลยนะ นี่คุมเต่าแบบ ยัดเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะครับ จี้ตรงสายนะครับ คือแบบ จบใน turn เดียวได้เลยอะ่ะ เอาจริงๆ แล้วก็มีตัวเลนหน้านะครับ ตัวธรรมดา ริโกะนี่คือตัวโหดนะครับ มีหลาย skill เลยให้เลือกเล่น เนวนาปลุก จีคอนี่ก็ดูดทะลุโล่นะครับผม การ์ดก็สวยๆพร้อมเล่นเลย 2,190 บาทนะครับ ใครที่ อยากได้ตัวโกงๆนะครับ แล้วก็ ล่าเพชรได้ก็ตัวนี้เลยนะครับ ก็ไอริน turn เดียวจบนะ ตาเดียวเลยนะครับ อีกฝ่ายนี่คือ ได้แต่มองนะครับผม skill ติดโคตรดีนะ จี้นะครับ ก็มีนวมชก มี jetpack counter ด้วย จี้มีประมาณนี้นะครับ สวยมากนะ จี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่า คือมันมีแต่จี้หลักๆอ่ะที่เราได้ใช้เล่นแน่นอนนะครับ นี่จี้ไม่เยอะแต่ว่าจี้หลักเพียบ ออกเกาะครับผม ออกเกาะ เบิ้ล มีออฟกันไกด์ด้วยนะครับ อันนี้คือออฟกันไกด์นะ เผื่อหลายคนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปรีทิ้งกันนะ เนี่ยนะครับ อ่านดีๆนะ อันนี้คือออฟกันไกด์นะครับ มีนวมชกให้ด้วย แล้วก็ตาไม่เคลื่อนย้าย จี้ดีมากเลยนะจี้นี้ ปันจรวดเวล่า jetpack counter ป้องกัน 40% ถุงมือไดทัน มีแกนแม่เหล็กคิตตันด้วยนะครับ จี้ดูด แล้วก็แปนกระโดด เป็นออฟตัดนางฟ้านะ หมวกสงกรานต์ตัดนางฟ้า แล้วก็เรดมอนเตอร์นะครับ จี้ที่ combo กับไอรินได้โหดมากๆเลยนะครับผม หลุมแกนหลุมดำ เป็นมุดหลุมดำได้นะครับ เรือผี จี้ออฟก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค คือโดยรวมอ่ะผมว่าคุ้มนะตัวนี้ เพราะว่าแค่ไอรินกับเรดมอนเตอร์ก็คุ้มแล้วนะครับ เต่าเยอะนะ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปทาง Facebook เข้ามาครับ